สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มทะเลาะแฟนสาวถึงขั้นเลิกราอุทาหรณ์หนุ่มทะเลาะแฟนสาวถึงขั้นเลิกราขาดสติเบิ่งกระบะพุ่งตกคลองรถไหลไปตามน้ำเดชบุญหนีออกมาได้ขอโทษเกือบทำครอบครัวเสียใจทรัพย์สินราชการเสียหายชาวบ้านเดือดร้อนความคืบหน้ากรณีนายวุฒิชัยอายุ 23 ปีหนุ่มกำแพงเพชรที่ย้ายไปอยู่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีตั้งแต่เด็กขับรถกระบะพุ่งลงคลองส่งน้ำบริเวณหมู่ที่ 3 หมู่บ้านสหกรณ์ทรงธรรมตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองกำแพงเพชรเมื่อกลางดึกวันที่ 3 ตุลาคม 64 วันที่ 4 ตุลาคม 64 ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พบนายวุฒิชัยคนขับรถกระบะคันดังกล่าวซึ่งเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุตนทะเลาะกับแฟนสาวรุนแรงจนถึงขั้นเลิกรากันด้วยความเสียอกเสียใจทำให้ตนขับรถออกจากบ้านฝ่ายหญิงมาด้วยความขาดสติเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุด้วยความที่ขับรถมาเร็วและควบคุมสติตัวเองไม่อยู่ประกอบกับบริเวณดังกล่าวค่อนข้างมืดตนไม่รู้ว่าเป็นทางแยกจึงได้ขับรถพุ่งตรงไปชนราวเหล็กกั้นทางแยกประตูโรงสูบน้ำก่อนจะพุ่งลงคลองส่งน้ำทำให้รถลอยไปตามกระแสน้ำและค่อยๆจมลงตอนนั้นตนจึงพยายามตั้งสติรีบพยายามหาทางออกจากตัวรถเพื่อเอาชีวิตรอดซึ่งได้ควานหา power bank เพื่อทุบกระจกฝั่งคนขับแต่กระจกไม่แตกพอดีหันไปเห็นประตูฝั่งซ้ายมือกระจกเปิดอยู่จึงรีบหนีออกมาทางนั้นก่อนจะว่ายน้ำขึ้นฝั่งและขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านบริเวณดังกล่าวนายวุฒิชัยกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและสิ่งที่ตนเองได้ทำลงไปนั้นรู้สึกเสียใจมากที่เกือบทำให้ครอบครัวต้องเสียใจอีกทั้งทรัพย์สินทางราชการและรถยนต์ของตนได้รับความเสียหายแถมยังทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้ตนจึงอยากขออภัยในสิ่งที่ทำลงไปเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตนกับแฟนสาวนั้นตัดสินใจแยกทางกันไม่ขอข้องเกี่ยวกันอีกส่วนสาเหตุที่ต้องเลิกรากันขอเป็นเหตุผลส่วนตัวของทั้งสองคนก็พอท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ